รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group ร่วมกับ นิตยสาร Home Buyers Guide
สบายจังเลยคุณผู้ชมครับแหมตื่นขึ้นมานะอยู่ในบ้านของตัวเองนะครับได้ดื่มด่ำบรรยากาศตัวเองแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยสูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้ มันก็สดชื่นได้ชาร์จพลังเต็มที่แล้วและตอนนี้ครับวันนี้คุณอาจจะได้มีโอกาสเจอบ้านในฝันคุณก็เป็นได้เหมือนกันเพราะวันนี้ครับ Home Buyers Guide ทำเลเด่นโครงการไอดีแอนดี้จัดให้คุณอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนห้ามลุกไปไหนเพราะตอนนี้ผมพร้อมที่จะพาคุณไปดูแล้วครับ
อ่อนนุช ทำเลทองคอนโด รถไฟฟ้าทางด่วนทางลัดมีครบ แบรนด์เนมติดถนนใหญ่ใกล้สถานี ราคาทะลุหลักแสน โลไลฟ์เข้าซอยไม่ถึง สอง ล้านก็ซื้อได้ New York Two Condo House ห่าง บี ที เอส อ่อนนุช แปดร้อย เมตร ความเป็นส่วนตัวสูง Duplex ทั้งโครงการ มีแค่ ยี่สิบห้า ยูนิตเท่านั้น The Gallery House Layer บ้านเดี่ยวหนึ่งเดียวในลาดพร้าวซอยหนึ่ง แนว Modern Loft สุดหรู ตอบโจทย์คนมีตังค์ ราคาเริ่มต้น สี่ ล้านกว่าบาท
จำกันได้ไหมครับว่าปีที่แล้วเนี่ยเรามากันที่นี่ณจุดนี้เปิดรายการกันก็ตรงนี้ครับเพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าตั้งแต่คุณอ่อนนุชเขามานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยตลอดทั้งปีเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างแต่ที่สังเกตที่กลับมานะฮะคอนโดด้านนี้ก็มีคอนโดด้านนั้นก็มีหลังนู้นก็มี คุณอ่อนนุชนี่คุณเจ๋งมากนะคุณทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ย คุณอ่อนนุชเนี่ยเขาสร้างอะไรขึ้นมาบ้างไปเดี๋ยวไปเจอกันครับ
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย ชวนชื่นโมดัดวิภาวดี ทาวน์โฮม สาม ชั้นติดถนนวิภาวดี ใกล้แยกหลักสี่ เริ่ม สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท โทร หนึ่งหกสองสอง กด ศูนย์สอง ล็อก สาม คอนโดสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ใกล้ บี ที เอส เปิดใหม่พร้อมเข้าอยู่ One Bedroom เริ่ม หนึ่ง ล้านบาท เดอะทีคพัฒนาการทองหล่อ ห้าร้อย เมตรสู่แอร์พอร์ตลิงก์ ห้า นาทีสู่ใจกลางธุรกิจทองหล่อเอกมัย โทร ศูนย์ สองเจ็ดหนึ่งเก้า แปดแปดสามสาม ห้า
บี ที เอส สถานีอ่อนนุชเนี่ยนะครับก็เปิดให้บริการมานานหลายต่อหลายปีแล้วครับและที่นี่ก็เป็นจุดแรกๆเลยนะครับที่ตลาด budget คอนโดเนี่ยฮิตระเบิดระเบ้อขึ้นมาเลยเพราะว่าเป็นคอนโดที่อยู่ห่างจากศูนย์กลางธุรกิจออกมาสักหน่อยเดียวเองครับแต่ก็ยังใช้รถไฟฟ้าได้ไม่ยากนะครับที่สำคัญเนี่ยราคาก็ยังไม่แพงมากด้วยคนหนุ่มๆสาวๆที่เพิ่งเริ่มทำงานนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการประเภทนี้อยู่ด้วยจะได้สามารถซื้อได้อย่างง่ายดายครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับว่าเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยราคาอสังหาริมทรัพย์ก็มีแต่เพิ่มเพิ่มขึ้นครับเดี๋ยวนี้คอนโดนะครับที่อยู่รอบๆสถานีอ่อนนุชเนี่ยไม่อยากจะพูดเลยโดยเฉพาะโครงการแบรนด์เนมที่อยู่ริมถนนสุขุมวิทแล้วก็ติดสถานีเนี่ยราคาเริ่มต้นก็เกือบเกือบแสนบาทต่อตารางเมตรแล้วนะจ๊ะอ่ะอ้าวอย่าเพิ่งท้อไปถ้างบไม่ถึงก็เข้าไปในซอยสิครับโครงการในซอยต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุขุมวิท ห้าสิบ ห้าสิบสอง เจ็ดสิบเก้า แปดสิบเอ็ด แล้วก็อ่อนนุชเนี่ยราคาก็จะลดหั่นลงมาหน่อยหนึ่งครับเรียกว่ายิ่งห่างสถานีเท่าไหร่ราคาก็ยิ่งถูกลงไปเท่านั้นครับย่อมเยาที่สุดเลยนะครับก็จะอยู่ประมาณตารางเมตรละ หกถึงเจ็ดหมื่น บาทหรือว่าไม่เกิน สองล้านบาทก็ซื้อได้แล้วครับอ่ะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าเป็นหลักในการเดินทางก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับเพราะราคาเนี่ยถูกกว่าการใช้ถนนหนทางก็มีเลือกให้เยอะแยะเลยในซอยอ่อนนุชเองก็ไปออกศรีนครินทร์ได้อย่างสบายๆลัดไปพัฒนาการคลองตันก็ได้ทางด่วนที่อยู่ใกล้ๆก็มีถึงสองสายด้วยกันนะครับทั้งทางด่วนขั้นที่หนึ่งที่ซอยหกสิบสองแล้วก็ทางด่วนอาจณรงค์รามอินทราที่ซอยห้าสิบแถมนะครับยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆเพียบพร้อมเลยทีเดียวตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยห้างสรรพสินค้าตลาดสดร้านสะดวกซื้อร้านอาหารโอ้ยแถวนี้เนี่ยไม่มีคำว่าอดอย่างแน่นอนครับลองมาเลือกดูแล้วกันนะครับเอาให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์แล้วก็สำคัญคือกระเป๋าสตางค์ของคุณครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เนี่ยผมว่า work สุดเลยครับ เอา เอา ไม่ไปหรอครับไปสิเอาทำไมล่ะงอนอะไรนะครับ พลุกพล่านเกินไป อยากมีคอนโดที่แบบเงียบๆแบบไม่ต้องอะไรเยอะแยะขนาดนี้โถก็บอกสิอย่างงอนอย่างนี้สิครับนี่ด้านหน้านี้เนี่ยสุขุมวิทแปดสิบเอ็ดครับเขามีนะฮะเข้าไปในซอยแล้วเนี่ยคุณจะได้ความรู้สึกบรรยากาศที่แตกต่างตรงนี้เลยนะครับและที่นั่นเนี่ยเขามี New York two Condo House สวยมากมีแค่ ยี่สิบห้า ยูนิตเท่านั้นอยากดูไหมล่ะไปสิ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย Workplace คอนโดมิเนียมสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด พบกับความใกล้เพียงแค่เก้าร้อยห้าสิบ เมตรจาก บี ที เอส Bearing โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สี่ หก หก สอง สอง แวรี่คอนโดสุขุมวิท เจ็ดสิบสอง คอนโดใหม่พร้อมอยู่ กู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียง แปด นาทีจาก บี ที เอส Bearing โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด แปด แปด
นิวยอร์ก นิวยอร์ก the city of dream โอ้คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ New York two Condo House ครับ ที่ต้องบอกเลยว่าอยู่ในย่านของสุขุมวิท แปดสิบเอ็ด นะครับ ที่เข้ามาแล้วได้ความรู้สึกเหมือนนิวยอร์กซิตี้มาก ๆ แต่มาอยู่ใน Bangkok City ครับ และตอนนี้ผมอยู่กับพี่อู๊ดแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อู๊ดครับโอ้โห
ครับ
วันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ พาเพื่อนๆเนี่ยมาชมหน่อยดีกว่าว่า
ครับ
ความเป็นนิวยอร์กซิตี้เนี่ยต้องบอกบอกกับคุณผู้ชมก่อนว่าที่นู่นเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ ต้องบอกว่ามันมีความเหมือนที่คล้ายคลึงกันมากระหว่างกรุงเทพกับที่นิวยอร์กครับก็คือว่าเราต้องบริหารจัดการพื้นที่ให้
อ่าฮะ ครับผม
vertical เนี่ยมันเกิดประโยชน์สูงสุดเพราะนั้นเนี่ยความที่เราพยายามจะพัฒนาให้เกิด
ถูกต้อง
duplex เนี่ยต้องบอกว่าถ้าคนอยู่นิวยอร์กเนี่ย
อ่าฮะ
เมื่อไหร่คุณอยู่ที่อยู่อาศัยที่เป็นแมนชั่นหรืออพาร์ตเมนต์ที่เป็น duplex เนี่ยแปลว่าคุณ
ครับ
luxury แล้ว
ถูกต้อง
แล้วไม่มีความเป็นส่วนตัว
และพื้นที่ก็บอกตรงว่าที่นู่นนะครับ โอ้โห
ครับ
very expensive
ใช่ครับใช่ครับ
แพงแพงโอ้โห ทุกตาราง
ครับ
นิ้วตารางเมตรของเขาเนี่ยแพงหมดเลย
ครับ เพราะนั้นเราก็ต้องพัฒนาตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและดูดีด้วย ต้องมี taste มีสไตล์เข้ามาเกี่ยว
แต่เดี๋ยวก่อนนะแต่ทำไมชื่อของพี่ในโครงการเนี่ยที่ชื่อว่า
ครับ ครับ
New York two
ครับ
Condo House
ครับ
ทำไมถึงเป็น Condo House
ส่วนคอนโด house เนี่ยมันมาจากคำว่าคอนโดบวก house ซึ่งแปลว่าบ้าน
โอเค
นั่นคือสิ่งที่จากที่เราต้องบอกว่าบริษัทเราเนี่ยทำบริษัทที่ปรึกษามา ยี่สิบ ปีในเมืองไทย
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเราเห็นเลยว่าสิ่งที่คนอยากได้คืออยากอยู่ความสะดวกสบายใจกลางเมืองแต่ประเด็นคือว่าอยู่ในเมืองมันก็จะขาดความเป็นส่วนตัว
ครับ
เพราะมันมันไม่สามารถอยู่เป็นบ้านได้
ใช่ไหมอืม
ก็เนี่ยมันก็เลยเป็นไอเดียจากที่นิวยอร์กมาว่าโอเค อยู่เป็น duplex ดูเหมือนบ้าน อยู่เป็นบ้านแล้วอยู่ในเมือง แล้วอยู่เดินทางสะดวก มันก็เลยกลายเป็นคอนโด
อ่ะ
house ซึ่งเราพยายาม create คำนี้ขึ้นมาใหม่
คราวนี้เนี่ยในส่วนของก็คือจะมีกี่ชั้นฮะ กี่ฟลอร์
ทั้งหมด ห้า ชั้นครับ
มีห้าฟลอร์นะครับ
ครับเท่ากับสองคู่
ห้าชั้นสองคู่
ครับ
ยี่สิบห้าห้อง
ครับ
ซึ่งแน่นอนครับ ยี่สิบห้า ห้องนี้
ครับ
one type ป่ะฮะ
อ๋อ ไม่ครับ เป็น duplex ทั้งหมด แต่เพียงแต่ว่ามันแยกมาเป็นสาม type ครับ
จะมีทั้งหมดสาม type ด้วยกัน
ใช่ครับ
ก็คือ หนึ่ง
ยี่สิบหก ตารางเมตรเป็น duplex
ยี่สิบหก ตารางเมตร และอีกหนึ่ง type
ครับ ก็เป็น สามสิบหก ตารางเมตร
ก็คือกว้างขึ้นไปอีก
ครับกว้างขึ้นฟังก์ชันเพิ่มด้วย
นะครับ และสามนะครับ
สาม เป็น penthouse penthouse ก็คือจะเป็นแบบเต็มทั้งฟลอร์ชั้นบนเลย
คราวนี้เรามาอยู่กันที่ห้องไซส์
สามสิบหก ตารางเมตรครับ
นี่คือสามสิบหก ตารางเมตร ก็นี่ครับ เสมือนว่านี่คือประตูด้านหน้า
ใช่ครับ
เราเปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือนี่ก็จะเป็นโซนของ
ครับ
living room
ใช่ครับ
เล็กๆของเรานะครับ
ครับ
และด้านหลังนี่มีห้องด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือห้องอะไรฮะ
อันนี้ที่ผมเรียกว่าเป็นเป็น guest room ครับ เป็นห้องนอนที่สอง
ฮะ
หรือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเราอยู่สุขุมวิทเนี่ย
อืม
เรามีเอ่อเขาเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์เยอะ เพราะฉะนั้นฟรีแลนซ์เนี่ยเวลาทำงานอยู่กับที่อยู่กับบ้านอยู่กับคอนโดเนี่ย
ครับ อืม อืม
ก็ต้องการ space ของเขา ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกวางฟังก์ชันแยก
ถูก ครับ
ก็เลยกลายเป็นต้องเอาพื้นที่ living เนี่ยมาแบ่งโซน
อืม
แล้วทำเป็นมุมทำงาน พอมันมีห้องแยกคุณสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์หรือตกแต่งให้มันใช้ประโยชน์ได้เต็มที่จริงๆ มีโต๊ะนั่งทำงานสบายๆ
คราวนี้คุณจะเห็นภาพกันแล้วในส่วนของ first floor นะครับคราวนี้
ครับ
second floor
ครับ
bedroom ของเราเป็นยังไงฮะ
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับห้องนอนใหญ่ไปเลยเต็มทั้งฟลอร์นะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัว
อ่าฮะ อือฮึ ครับเออเออ
เรามี sexy bath นะครับ
มี sexy bath ด้วย
มี sexy bath ครับฮะเพราะว่าต้องบอกว่าเราอยู่ในพื้นที่สุขุมวิทซึ่งเรามีลูกค้าต่างชาติอยู่เยอะพอสมควร
อะคิดดูดิเออ อือฮึ
ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าโอเคต้องการห้องน้ำที่แบบเหมือนเราไปนอนโรงแรมห้าดาวหกดาวมาแล้วเห็นว่าทำไมมันแบบมีอย่างนี้เก๋ๆเราก็เลยจัดให้
นี่ อ่าฮะ
นะครับแล้วก็มีอ่างอาบน้ำมีอะไรให้พร้อม
โอ้โห
นะครับ
นอกเหนือจากห้องน้ำแล้วห้องนอนเป็นไงฮะ
ครับ ก็ถือว่าเต็มฟลอร์ทั้งหมดเลยแล้วก็ยังมีต้องบอกว่าในพื้นที่ของห้องนอนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็สามารถที่จะจัดวางเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้แค่เอาตู้เสื้อผ้าไปแปะ
อ่าฮะ
จะมาทำเป็น closet อะไรมันทำได้หมดเพราะต้องบอกว่ามีอันนึงที่เป็นไอเดียที่เราคิดว่าเราทำได้เพราะว่าเราทำเป็นเหมือนเรียกว่า prototype ขึ้นมาของโครงการนี้เนี่ย
ครับ
เราเราจะ on demand ลูกค้า
อืม
คือไม่ได้ทุกอย่างเรา fix ว่าโอเคเนี่ยห้องตัวอย่างเป็นตามนี้คุณต้องรับตามนี้
อืม
ถ้าคุณมีไอเดียนะบอกเรามาอะไรเราทำให้ได้เราจัดเลยอยากได้ walk in จะกั้นฟังก์ชันยังไงเนี่ยในเมื่อเราทำ unique อยู่แล้วเราทำยี่สิบห้า ยูนิตเองก็ตามใจผู้อยู่หน่อย
อื
แล้วอาจจะเอาความเป็นไทยเราใส่เข้าไปปลูกเรือนตามใจผู้อยู่
ม นี่ไง
นะมันก็
นี่ไง
ทำให้คน happy เออฉันได้แบบตามที่ฉันมีดีไซน์อยู่ในใจ
คราวนี้โครงการของพี่นี่สร้างถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในขั้นตอนเอ่อกำลังเตรียมปรับสภาพพื้นที่ที่จะก่อสร้างเราจะสร้างเนี่ยประมาณกลางปีนี้ครับ
ครับ อืมคิดว่าจะแล้วเสร็จยังไงฮะ
สิบสี่เดือนครับ
และคราวนี้เนี่ยเอ่อในเรื่องของราคาพี่ได้มีการตั้งไว้บ้างแล้วหรือยัง
ครับ ครับเอ่อราคาที่เราตั้งไว้เนี่ยเราตั้งไว้ที่เริ่มต้นที่สองล้านต้นๆก็คือประมาณสองล้านสาม สองล้านสี่โดยประมาณนะครับ
อ่าฮะ
ของห้องที่ว่ายี่สิบหกตารางเมตรแต่ได้ดูเพล็ก
แล้วก็
ครับ
มีอะไรลดแลกแจกแถมให้กับลูกบ้านไหมครับ
ครับ ก็ก็หลักๆเลยเนี่ยคนคนที่ซื้อก็อยากได้เฟอร์นิเจอร์ให้มันแบบว่าเป็น one stop ไม่ต้องมานั่งตกแต่งเองก็เฟอร์นิเจอร์เราแถมให้แต่อย่างที่บอกเราก็
อ๋อ
on demand นะ
อ่าฮะ
อยากเอาอะไรไม่อยากเอาอะไรบอกเรามาหรือจะไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วมันคือขอให้ลูกค้า happy เป้าประสงค์ที่สุดเนี่ยเมื่อไหร่เขาอยู่นี่คือ
อ่า
happiness
สุดท้ายแล้วฝากถึงเอ่อแฟนๆรายการหน่อยดีกว่า
ครับก็ต้องเรียนว่าเออเราเองเนี่ยเราทำโครงการขึ้นมาเราต้องการจะขายของเหมือนทั่วๆไปนี่แหละแต่สิ่งที่ลึกกว่านั้นคือเรามี
ครับ
inner ว่าเราอยากให้มันเป็นสถานที่ที่ผมเรียกว่าภาชนะให้กับคนที่อยากได้ภาชนะไปรองรับให้คุณมีที่ที่ระบายความสุขความทุกข์ของคุณได้อย่างมีความสุขแต่สำคัญกว่านั้นเนี่ยครับมันไม่ได้แค่เรื่องของโครงการของเราผมมีโอกาสได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการเนี่ยต้องขอบคุณรายการนะครับผม
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่เป็นเกียรติมาก
ผมเป็นแฟนรายการมานานนะครับผมถือว่ารายการดีๆที่คอยสะท้อนที่อยู่อาศัยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยให้มันเป็นประโยชน์กับคนที่เป็นผู้ชมเนี่ยมันเป็นเรื่องดีครับคุณข้อมูลต้องเยอะไว้ก่อนแล้วเลือกเลือกเอาครับ
ครับ จริง อืม นะ ขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมนะคุณผู้ชมครับชอบมาดูเลยผมบอกได้คำเดียวแล้วว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับขอบคุณมากๆครับ
นะครับ ครับครับ ครับยินดีครับขอบคุณครับ
เป็นไปได้ยังไงคุณผู้ชมครับ โอ้โห นี่ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ คุ้มค่ากับการรอคอยคุ้มค่ากับการที่คุณจะมาซื้อที่นี่อยู่เลยนะครับ เพราะโครงการเนี่ยอยู่ห่างจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อ่อนนุชเพียงแค่นิดเดียวเอง และซึ่งเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าแถวนี้เนี่ยก็โอ้โหคนพลุกพล่านเยอะมากเดินไปเดินมานะฮะ แต่พอเข้ามาในซอยสุขุมวิท แปดสิบเอ็ด แล้ว คนละโลกเลยอะนะ ดูสิครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้แบบสบายมากดังนั้นคุณมีโอกาสรีบมานะครับ เพราะห้องเขาเนี่ยมีไม่ได้เยอะมาก และเป็นคอนโดที่ private มากๆ เอาละคอนโดผ่านไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาคุณไปดูบ้านหลังใหญ่ๆนะเป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่ในลาดพร้าวซอยหนึ่ง เชื่อหรือไม่ว่าสวยมาก และไม่คิดเลยว่ามันจะมีอยู่ในลาดพร้าวซอยหนึ่ง <laughs> เป็นไปได้ไง
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย Workplace คอนโดมิเนียมสุขุมวิท ร้อยเจ็ด พบกับความใกล้เพียงแค่เก้าร้อยห้าสิบ เมตรจาก บี ที เอส Bearing โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สี่ หก หก สอง สอง The Rico Town at วัชรพล ทาวน์โฮม สามชั้นใกล้ทางด่วนวัชรพล เริ่ม สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง
มาถึงแล้วคุณผู้ชมครับ โอ้โห นี่เป็นโครงการที่สวยมาก ๆ ธรรมชาติและเป็นแนวโมเดิร์น ผมบอกเลยว่าใครกำลังหาบ้านอยู่แล้วก็นี่น่าจะเป็นบ้านเดี่ยวที่คุณรอคอยก็เป็นได้ครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับ ความเซอร์ไพรส์ของผมครับ มันถือว่าเป็น Mission Impossible มาก ๆ ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในลาดพร้าวซอยหนึ่งครับ ใครจะคิดครับว่าเนี่ยเป็นซอยที่อยู่ติดกับห้าแยกลาดพร้าวที่มีรถผ่านไปผ่านมาวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าหมื่นคันนะครับ แล้วก็ยังมี บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ที่บรรจบกันพร้อมๆกัน และยังบวกกับนี่ครับ หน้าซอยนี่ก็ยังมีห้างสรรพสินค้าที่ระดับประเทศใครๆก็ต้องมาชาวต่างชาติยังรู้จักกันเลย มาอยู่กันตรงนี้ และวันนี้ผมก็ได้พาทุกคนมาอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการ และเป็นโครงการบ้านเดี่ยวหนึ่งเดียวในนั้นครับ ที่อยู่ในซอยนี้ที่นี่ครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ The Gallery House Layer ครับ ว้าว คุณผู้ชมครับ สวยมากเลย โอ้โห บ้านหลังใหญ่มากเลยนะครับ ดูสิ โอ้ โอ้สวยแต่งก็สวยด้วยอ่ะ อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของโครงการครับผมโอ้โหวันนี้มาต้อนรับผมเลยเหรอครับ
ฮะยินดีฮะยินดียินดี
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
อ๋อยินดีที่ได้เจอคุณแอนดี้นะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าคุณผู้ชมครับว่านี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าของโครงการเลย
ครับ ครับ อืม ครับเชิญนั่งครับคุณแอนดี้ครับ
ขอบคุณมากครับโอ้โหวันนี้ถือว่าเป็นบุญมากเลยนะครับได้มาเจอบ้านสวยๆที่ผมไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับเพราะผมทำงานอยู่ตรงลาดพร้าวซอยสิบแปดนี้
ฮะ ครับ อืม อืม อ๋ออยู่ตรงนี้เองอืมอืมอืม
ไม่เคยรู้เลยว่าจะมีโครงการบ้านเดี่ยวที่ใหญ่อลังการขนาดนี้อยู่ในลาดพร้าวซอยหนึ่งครับได้ที่ดินตรงนี้ยังไงเมื่อไหร่
ครับ
<laughs> โอ้โห โชคดีมากเลยนะเนี่ย
โอ้ถ้านึกถึงที่ดินแล้วต้องย้อนไป สองสาม ปีนะฮะ
ครับ
ในซอยนี้เป็นซอยที่มีชื่อเสียงมานานแล้ว
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นที่ดินเนี่ยเป็นที่หมายปองของ developer หลายๆคนนะฮะใช้เวลาประมาณ
ครับ
สาม ปี
โอ้โห
นะฮะเราถึงได้ที่ดินมาประมาณ สิบห้า ไร่กว่าครับ
อ่าซึ่งเฟสสองนี้มีทั้งหมดกี่ยูนิตนะครับ
เฟสสองตัวนี้มี สิบเอ็ด ยูนิต
สิบเอ็ดยูนิตเท่านั้นเองเหรอครับ
ครับ ครับบ้านเรามีทั้งหมดสาม
มีหลายชั้น
สามแบบ
สามแบบด้วยกัน
นะครับ ครับ
อืมมีอะไรบ้างฮะ
แบบที่หนึ่งเป็นแบบ Prado นะฮะ
อ่า
แบบที่สองเป็นแบบ MoMA แบบที่สามเป็นแบบ Louvre ครับตอนนี้ที่นั่งอยู่นี่เป็น Prado นะฮะเป็นหลังกลางฮะ
ออกเป็นหลังกลาง
หลังกลางครับ
นะครับซึ่งพื้นที่อยู่ที่ประมาณ
สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตรที่นี่
สามร้อยยี่สิบตารางเมตร
ครับ โดยประมาณนะฮะครับ
โดยประมาณ นะครับอ่ะผมว่าคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปดูบ้านดีกว่า
ครับ ครับ
ดูความสวยงามของบ้านหลังนี้
ครับ
ซึ่งย้ำอีกทีครับว่านี่เป็นขนาดไซส์กลาง Prado
Prado ครับ
Prado นะครับไปไปดูกันครับ
ครับเชิญครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับนี่ส่วนบริเวณบ้านชั้นหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเรานั่งอยู่ตรงห้องรับแขกแล้ว
นะ ครับมา
สวยมากใหญ่เป็น double volume ด้วยนะฮะ
ใช่ฮะครับ
คือเหมือนกับแสงสามารถเข้ามาได้อย่างสบายมากเลย
อ่าก็เน้นเรื่องโปร่งเรื่องโล่ง
ครับ
เพื่อให้มันกลับกับความหนาแน่นในเมืองเนี่ย
แล้วก็รวมไปถึงมาถึงตรงนี้เนี่ยทางเข้าบ้านของเรา
ครับ
นี่เลยจัดเป็นแบบว่า โต๊ะทานข้าว
ฮะ
นะโต๊ะรับประทานเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
ครับก็ก็คุณแอนดี้ลองดูว่า ห้าหก คนเนี่ยนั่งตรงนี้สบายเลยนะฮะ
อบอุ่นเลย
พื้นที่ตรงนี้ผมผมคิดว่าสมาชิกในบ้านเนี่ยมีโอกาสได้ได้เชื่อมโยง
พบปะพูด
ปฏิสัมพันธ์กันตลอดเวลาใครนั่งดูทีวีนั่งทานข้าว
น่าใช่แล้วถูกต้อง ครับ
ได้
อืม
นะครับ
นะครับมาถึงส่วนของบริเวณของห้องครัวนะครับซึ่งอยู่ติดกับนี่โต๊ะทานข้าวเลย
ครับ ครับก็เป็นมุมที่ถือว่า ต่อเนื่องกัน
ครับ
นะฮะลูกค้าที่มีโอกาสเข้ามาอยู่จริงๆแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าการเชื่อมโยงนะวิถีชีวิตของเขาภายในบ้านเนี่ย
ครับ
มันลงตัว
อ่านะครับ
อันนี้จำเป็นที่สุดครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูห้องทำงานกันดีกว่าใช่ไหมฮะน่าจะเป็นห้องทำงานนะฮะ
ครับ ฮะเชิญครับ
โอ้โหใหญ่มากเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คุณแอนดี้ ครับ
โอ้โห อันนี้คือเป็นเสมือนกับ
สถานที่ที่เรา พาคนทั้งบ้านกลับเข้าพักผ่อน
อืม
แต่ แวะตรงนี้นะฮะมีโอกาสได้เจอพูดคุยกับสิ่งที่ผ่านมาทั้งวัน
ครับ อืม
นะครับเป็นมุมของพ่อแม่ลูกจะมารวมกันก่อนที่จะแยกย้าย
ครับ
คุณแอนดี้ เชิญฮะก็อันนี้เป็น Master Bedroom เป็นห้องนอนใหญ่ ซึ่งก็ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยผมผมเชื่อว่ามันรองรับได้ละ
อืม
นะฮะขวามือจะเป็น walk-in closet นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นตู้จัดเป็นตู้เสื้อผ้าที่เก็บข้าวของ
ครับ
ส่วนมาทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็น เป็นมุมพักสายตาเรามีระเบียงที่กว้างออกไป แล้วก็ ปูหญ้าให้เห็นว่าโอเคโอ้ความเขียวของหญ้าถ้าทำเนี่ยนะฮะมันก็จะเห็นภาพอะไรที่มันภาพธรรมชาติที่มันใกล้ตัว
ครับ
นะเวลาที่จะพักผ่อนเปิดออกไปเนี่ยมันก็สบายตา
อ
นะครับ
ืม
มันมันมันเหมือนไม่ได้อยู่ในเมือง
เดินกันไปทั่วบ้านแล้วผมบอกได้คำเดียวเลยว่าทุกมุมบ้านนั้นสวยหมดนี่พูดจากใจต้องบอกว่าโครงการนี้ใกล้จะเสร็จแล้วด้วย ใช่ไหมครับถึงไหนแล้ว
สำหรับส่วนที่สองนะฮะ
นะฮะ
ตอนนี้ก็เหลืองานเเก็บงานภายใน
ครับ
มีบางส่วนก็เริ่มส่งมอบบ้านให้ลูกค้า
แล้วด้วย
แล้วด้วย
ราคาครับ
ราคาตอนนี้ราคาเริ่มต้นที่ สิบสี่จุดสี่ โดยประมาณ สิบสี่ล้านสี่แสนโดยประมาณนะครับ
โดยประมาณนะครับและมีโปรโมชั่นมีอะไรพิเศษที่จะมอบให้กับลูกบ้านไหมฮะ
ก็ช่วงนี้ล่าสุดเนี่ยเราก็เริ่มโปรโมชั่นในส่วนของงานเฟอร์นิเจอร์
ครับ
เราแถมเฟอร์นิเจอร์ของ เอส บี นะฮะ
ทั้งหลัง
มูลค่าหนึ่งล้านบาทให้นะครับ
ยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณพี่ชัยที่แสนดีมากๆนะครับ
ครับ ครับ
โอ้เป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าช่วงนี้เนี่ยนะฮะมีคนเจอผมนอกจอเนี่ยบ่อยมากเลยเดินเข้ามาถามผมว่าเอ๊ะคุณแอนดี้ครับกลัวจังเลยเรื่องสินเชื่อบ้านเนี่ยกลัวจะกู้ไม่ผ่านเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยแบงก์ปล่อยกู้ยากเหลือเกินนี่จะบอกให้เลยด้วยคนที่เคยมีประสบการณ์มาแล้วในเรื่องของการกู้บ้านนะครับอยากจะบอกงี้ครับว่าถ้าคุณจะเดินเข้าไปที่แบงก์แล้วไปกู้บ้านจริงๆเนี่ยคุณจะต้องมีเนี่ยรายได้สุทธิต่อเดือนนะครับมากกว่าการผ่อนบ้านเนี่ยค่างวดแต่ละเดือนเนี่ยฮะอย่างน้อยสามเท่า มีไหมครับถ้ามีแล้วก็เรื่องของการกู้บ้านนั้นง่ายดายมากและบ้านหลังนี้ไม่แน่อาจจะเป็นบ้านของคุณก็ได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเคยผ่านมาแล้วเชื่อใจได้เลยนะครับและที่เหลือหน้าที่ของผมนั้นจะพาคุณไปดูบ้านสวยๆคอนโดสวยๆทาวน์โฮมสวยๆและทำเลเด่นๆครับดีๆที่ให้คุณเนี่ยไม่ต้องออกไปไหนนะครับนั่งอยู่หน้าจอตรงนี้เพราะเดี๋ยว Home Buyers Guide และผมแอนดี้เขมุกจะจัดให้คุณแบบนี้ทุกอาทิตย์ครับยังไงขอให้ทุกคนโชคดีกู้บ้านให้ผ่านนะครับสวัสดีครับ